มาดูที่เรื่องที่เราต้องติดตามอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ในเรื่องของทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ วันนี้นะคะเข้าไปร่วมกันกับทางกรมการขนส่งทางบกนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ไปปราบแก๊งรถเถื่อนนะโอ้โหวิ่งเกลื่อนเมืองเลยทีเดียวนะคะ ไม่ปราบไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่งทางด้านของตำรวจ ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาร่วมกันกับทางตำรวจทางหลวงนะคะ แล้วก็ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจนะคะ ที่ไปปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับรถยนต์เอ่ยนะคะ รถจักรยานยนต์เอ่ยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการปฏิบัติการที่เรียกว่าปราบรถเถื่อนวิ่งเกลื่อนเมืองค่ะนะคะ หลังจากที่มีการสืบสวนแล้วก็พบว่าอุ้ยขบวนการนี้นะคุณแม่ ทำผิดแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสวมป้ายทะเบียน ป้ายภาษีปลอม คู่มือการจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านแห่งหนึ่งนะในพื้นที่ของจังหวัดเลยนะคะ ไปพบนี่เลยค่ะ เป็นลักษณะของข้อมูลเลขทะเบียนนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลป้ายทะเบียน ข้อมูลยี่ห้อของรถตัวถังรถยนต์ประมาณ 2,000 กว่ารายการค่ะ
อืม
นะคะ เยอะมากๆนะคะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นข้อมูลที่มีการปลอมขึ้นมาเพื่อที่จะจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าที่แบบมาซื้อ
เออ
นะคะ แล้วก็ทางตำรวจเนี่ยดีโชคดีว่าโอ้ยไปตรวจสอบเจอซะก่อนนะคะ แล้วก็มีการไปดูด้วยนะ ว่าข้อมูลนี้มีการประสานงานกับทางกรมการขนส่งทางบกจริงหรือไม่นะคะ ปรากฏว่าปลอมหมดเลยนะจ๊ะ นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปจับกุมมาได้ แล้วก็ตรวจยึดนะมีรถยนต์ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถยนต์ที่แบบว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยค่ะคุณแม่ ติดกับไฟแนนซ์อยู่นะคะ แล้วอาจจะมีการแบบปล่อยให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยก็โดนแบบว่าแฮปมา
อืม อืม
<laughs> โดนแฮปมาแล้วก็มาสวมทะเบียนปลอมสวมป้ายภาษีปลอมอะไรประมาณแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็มีการขยายผลไปด้วยนะคะ จับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดได้ทั้งหมด 4 รายค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะก็เกี่ยวข้องกับการซื้อขายรถยนต์แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียน ป้ายภาษีปลอมทั้งนั้นเลยนะคะก็ยึดของกลางมาได้เพียบเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสถิตินะ ปีที่ผ่านมาค่ะทางตำรวจทางหลวงนะเขามีการสกัดจับนะคะผู้ที่กระทำความผิดในการใช้รถยนต์ในการลำเลียงยาเสพติด แน่นอนว่าถ้าป้ายทะเบียนปลอมเนี่ยสงสัยไว้ก่อนเลยคุณแม่
อือหือ
ว่ากระทำความผิดแน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของยาเสพติดนะ มีการใช้เส้นทางทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะ197 รายที่ทางเจ้าหน้าที่จับได้นะคะ แล้วก็มียาเสพติดนะอย่างยาบ้าเนี่ยที่ยึดมาได้นะคะ116 ล้านเม็ดค่ะยาไอซ์อีก 1,500 กิโลกรัม เฮโรอีนอีก 1,000 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งมีการจับกุมได้หลังที่ไปตรวจสอบรถที่มีการสวมทะเบียนปลอมนี่แหละนะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งเรื่อง
เยอะ เยอะนะรถสวมทะเบียนปลอ่มเนี่ยเยอะมาก
ใช ถูกต้องค่ะ
ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามอยู่เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
มันไม่ทันสักทีอ่ะมันไม่ทันมั่นคือมันเป็นดอกเห็ดอ่ะ
ใช ค่ะมันเยอะมากเยอะมากนะคะ
พูดง่ายๆเออ
ช่วงนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ทำงานหนักเลย
เออทำงานหนักเหมือนกันแต่